สำหรับน้องๆระดับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ระดับด็อกเตอร์นะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ รัฐเขามีมาตรการเยียวยาช่วยเหลือนะครับ ไล่เรียงแบบนี้นะครับ ระหว่างภาครัฐกับเอกชนจะแตกต่างกันนะครับ เราไปดูภาคเอกชนกันก่อนครับ ภาคเอกชนจะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือค่าเทอมภายในเทอมนี้ปีการศึกษานี้นะครับ ให้คนละ ห้าพัน บาทครับ เป็นการช่วยเหลือค่าเทอมนะครับ ซึ่งภายในเทอมนี้เนี่ยน้องๆหลายคนจ่ายค่าเทอมไปแล้ว เดี๋ยวทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องจะไปหารือกับกระทรวงการคลังนะครับ เคาะวันที่จะโอนเงินเข้าไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอกชนนั้น แล้วให้ทางมหาวิทยาลัยเอกชนนั้นนะครับ จะคืนเงินออกมาเป็นเงิน ห้าพัน บาทครับ ส่วนเรื่องค่าหอค่าอยู่ค่ากินต่างๆนะครับ มหาวิทยาลัยเอกชนจะเป็นคน support ดูแลเรื่องนี้นะครับ ส่วนหลายๆคนนะครับที่เรียนมหาวิทยาลัยระดับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็เรียนด็อกเตอร์อยู่ ในมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับ รูปแบบของการช่วยเหลือจะเป็นการช่วยค่าเทอมเหมือนกันนะครับ รัฐจะช่วยค่าเทอมให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าลักษณะการให้จะให้แบบเป็นขั้นบันไดฟังแบบนี้นะครับ อาจจะซับซ้อนเล็กน้อย บันไดขั้นแรกนะครับ ค่าเทอมไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ รัฐออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ถ้าบางมหาวิทยาลัยนะครับ สมมุตินะฮะ สมมุติว่าค่าเทอมของน้องเนี่ย สามหมื่น บาท รัฐจะออกค่าเทอมให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ step ที่สองนะครับ สำหรับคนที่เสียค่าเทอมในมหาวิทยาลัยของรัฐ แล้วก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ รัฐจะช่วยเหลือค่าเทอมให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เทคนิควิธีการคิด คิดแบบเป็นขั้นบันได สอง step นะครับ ก็คือค่าเทอม step แรกนะครับ หนึ่ง บาทถึง ห้าหมื่น บาท ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็จะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาลด ห้าหมื่น บาทก่อน แล้วในสัดส่วนที่เหลือ เช่น สมมุติว่าเงินเดือน เอ่อ ค่าเทอมเนี่ย เจ็ดหมื่น บาท ถูกไหมฮะ ห้าหมื่น บาทถูกหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว เหลืออีก สองหมื่น บาทจะนำมาลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นขั้นที่สองนะครับ และ step ที่สามนะครับ คนที่เสียค่าเทอมในมหาวิทยาลัยของรัฐเกิน หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับ ก็จะได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เทคนิควิธีการคิดก็ต้องคิดแบบเป็น สาม step นะครับ คือไม่เกิน ห้าหมื่น บาทได้ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทก็นำมาลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพอเกิน หนึ่งแสน บาทก็นำไปลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รูปแบบการคิดจะเป็น step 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 แบบนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะ ส่วนจะโอนเมื่อไหร่โอนยังไงนะครับ เดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเคาะอีกทีนะครับ โอเคนะ ไม่งงเนาะ